คลิปนี้จะมาสอนตั้งหารพหุนาม มาดูวิธีการตั้งหารพหุนามนะ เราจะใช้วิธีการตั้งหารยาว เราจะหารยาวนะ เอาตัวตั้งมา ตัวตั้งก็คือข้างบน แล้วก็ตัวหาร x กำลัง2บวก3เวลาเราจะตั้งหารยาวเนี่ย ให้เราเอากำลังสูงสุดของตัวตั้งมาก่อน กำลังสูงสุดของตัวตั้งก็คือ x กำลัง5แล้วก็หารด้วยกำลังสูงสุดของตัวหาร ก็คือหารด้วย x กำลัง2กำลัง5ถูกตัดไป2เหลือกำลัง3จากนั้นเอากำลัง3เนี่ยไปไว้ข้างบน จากนั้นเราจะเอา x กำลัง3เนี่ยคูณทั้ง2ก้อน ดูตามที่พี่โยงนะ คูณเข้าไป เพราะฉะนั้น x กำลัง3ไปคูณ x กำลัง2และชี้กำลังบวกกันได้ x กำลัง5แล้ว x กำลัง3ไปคูณ3ก็จะได้ 3 x กำลัง3เวลาหารยาวเนี่ยเราต้องลบทิ้ง เราต้องลบทิ้ง ทีนี้ดูทีละตำแหน่งนะ ไล่จากหลังไปหน้า สังเกตข้างบนมีเลขอะไร ข้างบนมีเลขลบ6แล้วก็ลบ อันนี้พี่ทดก่อนนะ ข้างล่างมีเลขไหม ไม่มีก็คือเหมือนลบ0ก็ได้ลบ6เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ต่อมากระเถิบไปกำลัง1ข้างบนมีอะไร ข้างบนมี 3x ข้างล่างมีกำลัง1ไหม ไม่มี ก็เปรียบเสมือนลบกับ0ก็ได้ 3x เก็บไว้ก่อน ต่อไปกำลัง2กำลัง2มีไหมกำลัง2ไม่มี ข้างล่างก็ไม่มี ข้ามไปกำลัง3ข้างบนมีลบ 4x กำลัง3แล้วก็ลบกับข้างล่าง ข้างล่างมี 3x กำลัง3 เพราะนั้น ลบ4ลบ3ก็กลายเป็น ลบ7 x กำลัง3เหมือนเดิม หน้าสุดจะลบกันเหลือ0เสมอนะ ทีนี้เราจะเอาไอ้ที่เราทดไว้ข้างๆเนี้ยไปใส่ เนี่ยที่พี่วงไว้เนี่ยเอาไปใส่ ก็จะได้เป็นลบ7 x กำลัง3บวก 3x แล้วก็ลบ6ทีนี้เราจะหยุดหารตอนไหน เราจะหยุดหารก็ต่อเมื่อ กำลังสูงสุดของเศษ ต้องน้อยกว่ากำลังสูงสุดของตัวหาร ต้องน้อยกว่านะ สังเกตตอนนี้มันยังทำไม มันยังมากกว่าใช่ไหมกำลัง3เนี่ยมากกว่ากำลัง2เพราะฉะนั้นต้องหารต่อ เพราะฉะนั้น อันนี้ลบไป มองตัวนี้เป็นตัวตั้ง เอากำลังสูงสุดของตัวตั้งมาก็คือ ลบ 7x กำลัง3มีเลขข้างหน้ามาให้หมด มองตัวนี้เป็นตัวตั้งนะแล้วก็หารด้วยกำลังสูงสุดของตัวหารก็คือหารด้วย x กำลัง2เพราะนั้นลบ7ลอกมากำลัง3ถูกตัดไป2ก็เหลือ x กำลัง1จากนั้นเราจะเอา x กำลัง1ตัวเนี้ยไอ้ลบ 7x ตัวเนี้ย ไปวางไว้ข้างบน ไปวางไว้ข้างบนนะลบ 7x นะ แล้วเราจะเอาลบ 7x อ่ะ คูณเข้าไปทั้ง2ก้อนอ่ะค่อยๆคูณนะ ลบ 7x ไปคูณ x กำลัง2ก็ได้ ลบ 7x กำลัง3ต่อมา ลบ 7x ไปคูณ3ก็ได้ลบ7 3 21x แล้วเวลาหารยาวเนี่ยเราต้องลบทิ้ง มาดูทีละตำแหน่งนะข้างบนมีเลขอะไร ลบ6ในกระดาษทดก่อนนะข้างล่าง มีเลขไหมไม่มีเลขโดดๆแสดงว่าลบ0ก็ได้ลบ6เก็บไว้ก่อน กำลัง1ข้างบนมีไหมข้างบนมีกำลัง1ข้างบนมี 3x แล้วก็ลบ ข้างล่างมีกำลัง1ไหมอ้าวมี ลบ 21x เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ ลบชนกับลบกลายเป็นบวก 21บวกอีก3เป็น 24x เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แล้วสังเกตนะที่พี่บอกว่าข้างหน้าเนี่ย มันจะลบกันเหลือ0เสมอ ข้างหน้าลบกันเหลือ0เสมอ แล้วก็เอาที่เราทดไว้เนี่ยไปใส่ ที่พี่วงไว้ มีอะไรมั่ง 24x แล้วก็ลบ6ทีนี้หยุดหารยัง เราจะหยุดหารก็ต่อเมื่อกำลังสูงสุดของเศษ ต้องน้อยกว่าตัวหาร ถ้ายังเท่ากันก็ต้องหารต่อ สังเกตอันนี้มันทำไมแล้ว มันน้อยกว่าแล้วกำลัง1เนี่ยน้อยกว่ากำลัง2ถ้าน้อยกว่าก็หยุดหาร แต่ถ้าสมมุติตรงนี้ยังเป็นกำลัง2อยู่ยังเท่ากันอยู่ก็ต้องหารต่อ โอเคอันนี้หยุดแล้วนะ ทีนี้เราจะไปแทนค่า มาดูวิธีแทนค่านะ มีค่าเท่ากับ ให้เราเอาจำนวนเต็มข้างบนมาก่อน แล้วก็ตามด้วยเศษ ตามด้วยเศษนะบวก นี่คือเศษ และไอเศษตัวเนี้ย มันต้องส่วนด้วยตัวเดิม ส่วนด้วยตัวเดิมก็คือส่วนด้วย x กำลัง2บวก3โอเคเรียบร้อย